ขนมปังนะครับทำพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ก็มันจะมีหัวให้2หัวนะครับมีหัว ตัวข้างในนี้1หัวนะครับ หัวนี้1หัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบตัวที่ทับกดนะครับ อันนี้สำหรับปิดนะครับสำหรับปิดนะครับ ส่วนอันนี้ฝานะครับมีฝามีอะไรให้อันนี้ก็เป็นที่รีดนะครับ ก็ใช้งานก็ปุ่ม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องล็อกก่อน ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้พอสักพักหนึ่งมันจะดังให้เราทำงานนะครับหรือ อย่างนี้ก็ได้ครับง่ายสุดนี่ มันก็จะตีลักษณะนี้นะครับ มันก็จะตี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 นะครับ ใครจะไปตีผสมปั่นแป้งอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็มีหัวตัวนี้นะครับ กับหัวตัวนี้นะครับ มีหมด2หัวเดี๋ยว เข้าล็อกแอร์นี่ นะครับ ยี่ห้อ Tiger ครับสภาพใหม่อยู่นะครับสภาพโอเคเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ